ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
สวัสดีครับ พบกับรายการ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับ วันนี้กับผมอนุวัฒน์แสงสดนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live NBT ภาคกลางนะครับ แล้วก็สามารถติดตามรับชมผ่านทาง www.nbtcentral.com ได้ครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของประวัติสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับ ท่านนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับ ประวัติเรื่องราวต่างๆ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราอยู่กับท่านอาจารย์ณัฐกิจชัย อริยะเมธีนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ วังสวนบ้านแก้วจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับ ตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมถ้าพูดถึงในเรื่องราวของประวัติของ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับ ก่อนที่จะลงลึกไปถึงในพระราชกรณียกิจต่างๆของท่านนะครับ ตรงนี้อยากให้ทางท่านอาจารย์ได้เล่าถึงประวัติตรงนี้ก่อนครับว่าเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ประวัติของพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่
ครับ
7 เราจะขอ แบบย่อๆเนาะ
ครับ
เป็นแบบย่อๆเลยว่าท่านเป็นพระธิดานะของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์กับพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภาพันนี
ครับ
ใน มีพี่น้องทั้งสิ้นจริงๆแล้วทั้งหมด9นะครับแต่ที่มีอายุนะครับแล้วก็ชัดเจนมีรูปภาพชัดเจนให้ดูนั่นก็คือ5พระองค์ด้วยกันพระองค์เป็น
ครับ
คนที่3นะแล้วก็
ครับ
เป็นพระธิดาองค์เดียวเป็นธิดาพระองค์เดียวเลย
อืม ครับ
ตอนอายุได้2 พรรษาตอนนั้นพระองค์เจ้าอภาพนีก็นำไป เรียกง่ายๆว่าไปนำถวายตัว
ครับ
สมัยนั้นเรียกว่าถวายตัวให้พ่อให้แม่เลี้ยงให้ปู่ย่าตายายเลี้ยง
อืม ครับ
ไปถวายตัวให้กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ
อืม
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ครับ
ก็คือมเหสีของรัชกาลที่5ของรัชกาลที่5หลังจากนั้นแล้วอายุ6 ขวบ6 ขวบก็ได้ ไปอยู่ที่วังพญาไท
อืม
กับ สมเด็จพระศรีพัชรินทร์ในช่วงนั้นเนื่องจากว่าก็อยู่กับสมเด็จพระศรีพัชรินทร์ตลอดนะครับพ่อแม่ให้ไปอยู่นะก็อยู่ตลอด
อืม ครับ
ให้ไปอยู่กับย่าไปอยู่ตลอดหลังจากนั้นแล้วอายุ14 ปีก็ ทรงอภิเษกสมรส
อืม
กับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
รัชกาลที่ 7หลังจากนั้นก็ติดตามสมเด็จ
อืม
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าตลอดเลย
อืม
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าก็รับราชการทหาร
อืม
ในช่วงนั้นก็ไปอังกฤษไปเรียนอังกฤษทหาร
ครับ
ก็สมเด็จก็ตามไปด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีไม่ค่อยได้เคยใช้ชีวิต ความเป็นวัยรุ่นเลย
อืมครับ
14ก็อภิเษกสมรส แล้วก็ติดตามรัชกาลที่7ไปทุกที่
ครับ
หลังจากนั้นเมื่อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง รัชกาลที่7ก็ขึ้นครองราชย์
ครับ
ก็กลายเป็นพระบรมราชินี
อืม
ในขณะที่อายุยังน้อยๆเลย
ครับ
เป็น ทำให้ พระองค์เนี่ยยิ่งต้องทำงานหนักพูดง่ายๆว่าไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลย
อืม
ก็ติดตามอยู่ตลอดไปไหนไปประพาสไปตรวจงาน
ครับ
สมเด็จไปตลอด
อืม
หลังจากที่ เป็นพระบรมราชินีแล้วตอนนั้นก็เกิด เรื่องราว การเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ตรงนี้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปในหลายเรื่อง
ครับ อืม ครับ ครับ
สุดท้ายนะครับสุดท้ายย่อๆสุดท้ายก็ ไปอยู่ที่อังกฤษกับรัชกาลที่7 ตอนรัชกาลที่7ก็สละ
อืม ครับ
ราชสมบัติ
อืม
หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษอยู่พักหนึ่ง
ครับ
เมื่อรัชกาลที่7สิ้นพระชนม์
ครับ
ท่านก็อยู่ตัวคนเดียวละตอนนี้
อืม ครับผมแล้วซึ่งในส่วนของ ที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าจะเป็นในเรื่องราวของประวัติโดยย่อนะครับในส่วนของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเนี่ยท่านทรงมีบทบาทสำคัญอย่างไรในสมัยรัชกาลนะครับที่
ครับ
ครับผม
รัชกาลที่7ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ท่านมีบทบาทในหลายช่วง
ครับ
ในหลายช่วง ในช่วงแรกก็คือช่วงนั้นเป็นช่วง เรียกว่า เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
เป็นช่วงนั้นเสรีไทย
ครับ
แต่ว่า ในเรื่องราวหรือชื่อนั้นไม่ปรากฏ
อื
นะครับไม่ปรากฏ
มครับ
ท่านก็สนับสนุน
อืม
นะครับแล้วก็อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ของรัชกาลที่7มีทุกสิ่งทุกอย่างและมีที่สำคัญที่สุด มีเรื่องหนึ่งนะครับมีเรื่องหนึ่งซึ่งมันตราตรึงแล้วก็เป็นประโยคด้วย
อืม ครับ
เป็นประโยคที่หลายคนพูดถึงเลยไม่พูดไม่ได้เวลาสอนก็ต้องบอกเด็กเหมือนกัน
อืม ครับ
ครั้งหนึ่งตอนที่มีการยึดอำนาจ
อืม
มีการยึดอำนาจก็จะมาตอนนั้น พูดง่ายๆว่า หลวงสุขพระจราสายก็นำเรือรบสุโขทัยมาแล้วก็จะมาจับ รัชกาลที่7กับพระบรมวงศานุวงศ์ ท่านก็ถามรัชกาลที่7ก็ถามสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีว่า จะอยู่ จะกลับหรือไม่กลับ สมเด็จให้สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีตัดสินใจก
อืม
ับแม่
อืม
ก็คือพระองค์เจ้าอภาพรรณีว่า จะกลับไปพระนครหรือไม่กลับ
ครับ
ท่านก็ตอบว่า ไปตายก็ไม่เป็นไรต้องมีศักดิ์ศรีต้องมีสัจจะ
อืม อืม
ประโยคนี้เป็นประโยคอมตะเลย
ครับ
เป็นประโยคอมตะเลยซึ่งรัชกาลที่7ก็
อืม
ทำตามสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีก็เสด็จกลับ
ครับ อืม
ในช่วงนั้นก็ถือว่าตรงนี้แหละเป็นจุดพีคจุดหนึ่ง
อาจุดสำคัญในชีวิตของ
ในชีวิตเลยจุดสำคัญใช่ว่า
ท่าน
คือตอนนั้นถ้ากลับไปไม่รู้ว่าจะมีชีวิตไหม
อืมครับผมแล้วเถิดในส่วนในเรื่องของบทบาททางด้านศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับตรงนี้ทางพระนางเจ้ารำไพพรรณีเนี่ยท่านมีบทบาทตรงนี้ยังไงบ้างอะครับท่าน
บทบาททั้งด้านนี้ผมมองว่าถ้า
อืม
ในช่วงนั้นน่ะท่านก็ ตอนที่เสด็จกลับวังสุโขทัย
ครับ
ตอนนั้น รัชกาลที่ 9ท่านก็ยังเป็นหนุ่มอยู่
ครับ อืม
ตอนนั้น รัชกาลที่10กรมสมเด็จพระเทพ
ครับ
เจ้าฟ้าทุกพระองค์ยังเล็กอยู่
อืม
ก็เป็นช่วงที่จะต้องพึ่งพาสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีในงานทุกๆงาน
อืม
สมเด็จจะต้องไปเปิด
อืม
ไปร่วมไปเปิดไปทุกสิ่งทุกอย่างเนื่องจากว่า พระบรมวงศานุวงศ์ยังเล็ก
อืม
เพราะฉะนั้นทุกงานที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นสมเด็จไปหมดงานกีฬากอล์ฟก็เหมือนกัน
อืม
และที่สำคัญที่สุดที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็อดที่จะพูดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเสื่อ
อืม
ตรงนี้ก็คือชัดเจน เสื่อจันทบูรณ์ทุกวันนี้ถ้าย้อนกลับไปประมาณสัก60กว่าปีตั้งแต่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเสด็จกลับปีพ.ศ. 2511นะประมาณเกือบ60
ครับ
ปีละ
อืม
ท่านเสด็จกลับไปทุกวันนี้เสื่อจันทบูรณ์ที่ท่านสร้างมา
อืม
ก็ยังดังอยู่
ครับก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของประจำถิ่นของจังหวัดจันทบุรีที่โด่งดังในขณะนี้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้คือก็เลยมองว่าเสื่อนี่แหละครับชัดเจนมากยังเป็นความขวัญด้วย
อืม ครับ
ที่ท่านทำทิ้งไว้แล้วก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผม อื
ที่ท่านอยู่ที่วังสวนบางแก้วท่านทำแบบพอเพียง
ครับแล้วในส่วนของ อย่างเช่นการเชื่อมโยงในพื้นที่ของ ในส่วนของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับจะเห็นว่ามีสนามกอล์ฟตรงนี้การเชื่อมโยงกับสมัยก่อนกับตรงนี้
ครับ
เชื่อมโยงยังไงบ้างครับผมสนามกอล์ฟท่าน
อ๋อถ้าจริงๆแล้ว น่าจะเป็นมหาวิทยาลัย
อืม
ในประเทศไทย
ครับ
มหาวิทยาลัยเดียว
อืม
ที่มีสนามกอล์ฟ
ครับ
ที่มีสนามกอล์ฟหลายคนมองว่าเฮ้ยนี่อะไรบางคนบอกนี่อะไรสนามกอล์ฟเอ้า
อืม อืม
มหาวิทยาลัยมีสนามกอล์ฟด้วยเหรอ
อืมอืม
ใช่ครับ
ครับ
ที่นี่มีสนามกอล์ฟ
อืม
ก็เลยต้องย้อนกลับไปว่าสนามกอล์ฟมายังไง
อืมอืม อืม
นะสมเด็จนี้ได้เล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุ
อืม
20 20จริงๆท่านเล่นเทนนิสด้วยนะ
ครับ อา
จริงๆท่านเก่งท่านเล่นเทนนิสเก่งมาก
ครับ ครับในด้านกีฬาต่างๆนี่ตรงนี้เออ
เทนนิสไม่ว่าจะเป็นเทนนิสสกีท่านเก่งแต่ที่แน่ๆคือเทนนิสนี่เก่งมาก
ครับ
ท่านเล่นเก่งมากแล้วก็กอล์ฟ
อืม อืม
ตอนหลังนี่ท่านเลิกเล่นเทนนิสเพราะว่า รัชกาลที่7สิ้น
ครับ
ท่านก็ไม่มีคู่ซ้อมละคู่เล่น
อืม
ท่านเล่นกอล์ฟคนที่สร้างสนามกอล์ฟ ให้สมเด็จในช่วงนั้นก็คือผู้จัดการวังสวนบ้านแก้ว
อืมครับ
หม่อมเจ้าประดิษฐาจักรพันธ์นักศึกษาทุกคนจะทราบชื่อท่านว่าท่านเป้ง
ครับ อืมครับ
ท่านสร้างสนามกอล์ฟครั้งแรกๆเลยนะขึ้น จากการที่ได้ศึกษาค้นคว้าก็คือเบื้องต้นบอกว่า3หลุม
ครับ
ตีไปตีมานี่แหละ3หลุม
อืม
ผมก็เดินตามหาหลุมต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่เป็นกรีน
อืม
ก็พยายามเสาะหาเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งอยากจะเจอท่านผู้รู้ว่าณขณะนั้นน่ะที่บอก3หลุมเนี่ย
ครับ อืม
เป็นกรีนหรือว่าเป็นจุด tee off ที่ตีแล้วไปข้างหน้า
ครับ
ทุกวันนี้ สามที่นี้ยังอยู่นะผมก็เดินแล้วก็ถ่ายรูปพานักศึกษาไปดูหมดแต่ยังไม่มีภาพ
อืม อืม อืม
เพราะทุกอย่างเวลาสอนนี่เราจะพยายามหาภาพให้ได้
ครับ
3หลุมหลังจากนั้นปี2528นะครับเราก็เริ่มเพิ่มเป็น4หลุม
อืม
4หลุมตอนนั้นสมเด็จกลับไปแล้วนะสมเด็จกลับไปแล้วเป็น4หลุม เริ่มมีเปิดใช้ให้คนมาใช้บริการ
ครับ
ในนามของชมรมกอล์ฟวังสวนบ้านแก้ว
ครับ
ปี36ก็เพิ่มมาเป็น9หลุม
อืม
ได้9หลุมหลังจากนั้นก็บริหารโดยมหาวิทยาลัย
ครับ
เราก็เลยมี9หลุม
อืม
ตอนนี้ยิ่งตอนนี้ก็ทราบข่าวมาแว่วๆมานะ
อืม
แว่วๆว่าอาจจะมีถึง18หลุมวันข้างหน้า
อืม ครับผมก็พูดถึงนะฮะจากที่มีการเชื่อมโยงสมัยก่อนคือเพราะว่าทางสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเนี่ยท่านมีความปรีชาสามารถในด้านกีฬาในด้านกอล์ฟเทนนิส
ใช่ครับหลายชนิดมากหลายชนิดมากท่านเล่นกีฬาท่านเล่นกีฬา
อาครับผม ครับผมแล้วในส่วนของ ด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีอะครับให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีให้กับนักศึกษาตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างอะครับ
อ๋อด้านนี้
ครับ
ทุกๆปีทุกๆปีเนี่ยเราจะมีงานรำลึกถึงพระองค์ท่าน
อืม ครับ
เราจะมีงานไม่ว่าจะเป็นงานที่เดือนนี้ที่เรากำลังจัดกันอยู่ก็คือ
อืม
งานวันที่20ธันวาคม
อื
วันคล้ายวันพระราชสมภพปีนี้จะจัดใหญ่
ครับ อืม
ปีพ.ศ. 2567 จะจัดใหญ่หน่อยเพราะว่าครบรอบ120
ครับ
ปี
อืม
ครบรอบ120 ปีเลย เป็นงานหนึ่งซึ่งจัดใหญ่มีการวางพันพุ่ม
อืม อืม
จากหน่วยงานราชการ
ครับ
ในจังหวัดจันทบุรี
อืม
อีกงานหนึ่งที่เราจัดก็คือเป็นงานคล้ายวันสวรรคต
ครับ
วันที่ 22 พฤษภาคม
อืม
เราก็จะจัดงานหลักๆแต่โดยรวมแล้วเราก็พยายามที่จะ ให้นักศึกษาเนี่ยได้ทราบถึงคุณูปการของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีในด้านต่างๆยิ่งเรามีรายวิชานี้ด้วย
ครับ อืม
นักศึกษาก็จะได้ทราบมากขึ้นเพราะว่านักศึกษาทุกคณะจะเรียนวิชานี้
ครับ อืมครับผมถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของการเรียนการสอนในวิชาประวัติศาสตร์วังสวนบ้านแก้วตรงนี้เราเน้น มุ่งต่อผู้เรียนเป็นหลักเนี่ยครับเราเน้นอะไรเป็นหลักนะครับท่านอาจารย์
เราเน้นเราต้องการให้ มีความกตัญญู
อืม
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
และโดยเฉพาะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี
ครับ
เราอยากให้เขารู้พระราชประวัติ
อืม
รู้ที่มาที่ไปว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่เป็นมหาวิทยาลัยที่เราได้เรียนกันเนี่ย
อืม
เกิดมายังไง
อืม
ได้มายังไง
ครับ
แล้วที่มหาวิทยาลัยได้สร้างให้ความรู้สร้างเราเป็นตัวตนขึ้นมาเนี่ยมหาวิทยาลัยแห่งนี้เดิมมายังไง
อืม
เดิมเป็นสวนบ้านแก้ว
ครับ
แล้วก็ได้เติบโตมาเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงกว่าที่จะมาเป็นแบบนี้เราต้องภูมิใจ
อืม ครับ อืม
เราต้องกตัญญู
ครับ
เราต้องรัก
อืม
สถาบันพระมหากษัตริย์เราต้องรักสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเราต้องรักพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ อืม ครับ
เราพยายามบอกเขาให้รู้จักกตัญญูนอกจากกตัญญูต่อสถาบันแล้ว
อืม
พ่อแม่
อืม
ครูบาอาจารย์เราเน้นหลักคือจุดเน้นหลักคือความกตัญญู
ครับ อืมครับผมนะฮะก็เป็นในส่วนของหลักสูตรรายวิชาประวัติศาสตร์วังสวนบ้านแก้วแต่ว่าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ที่อยากจะเข้าไปกราบไหว้สักการะนะครับควรจะต้องมีการเตรียมหรือว่ามีคำแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านยังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋ออย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับใครที่ต้องการที่จะไปเที่ยวชม
ครับ ครับ
ตอนนี้เราเรียกว่าเราเป็นพิพิธภัณฑ์นะ
อืม
พิพิธภัณฑ์
ครับ
วังสวนบ้านแก้ว
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาโดยทั่วไป
ครับครับ
แล้วก็ walk in เข้าไปเลย
อืม
แล้วก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่
ครับ
เราจะมีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้
อืม
พาเดินชมอยากชมตรงไหนชมได้ทุกที่เลย
ครับ ครับอย่างเช่นก็อยากให้อาจารย์ ได้พูดถึงนิดหนึ่งครับว่าภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยแต่ละโซนมันเป็นยังไงแล้วก็มีโซนอะไรบ้างเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยเอ๊ะโอ้โหแต่ละโซนอยากเข้าไปชมแบบรูปแบบเต็มนะฮะมียังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างนี้เลยครับถ้าอย่างนั้นอย่างนี้เลยก็คือเมื่อไปแล้วเนี่ยเราจะมี
ครับ ครับ
เรือนหลักๆที่ทุกคนต้องไปเลยก็คือพระตำหนักใหญ่
อืม ครับ อืม
พระตำหนักใหญ่เป็นพระตำหนักที่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเมื่อครั้งที่เสด็จมาที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยกว่าจะได้ มีพระตำหนักใหญ่เนี่ยก็หลายปี
ครับ
ด้านในก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้
อืม
ข้าวของใช้ของสมเด็จว่าห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกห้องเข้าเฝ้า
อืม ครับ
ห้องอาหาร
อืม
แล้วก็มีเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆที่อยู่ในตรงนั้น
อืม ครับ
แล้วก็เข้าไปจะเห็นประติมากรรม
อืม
รูปแบบการ แปลนของพระตำหนักใหญ่นั่นคือหลักๆทุกคนจะต้องไปที่นั่นอันดับแรก
ครับ อืม
หลังจากนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือ ในส่วนของเรือนต่างๆนะครับเรือนต่างๆก็จะมีเรือนต่างๆให้ได้ชมกันว่าเรือนไหนมีความสำคัญอย่างไรนะก็จะมีเรือนด้วย
อืม ครับ
เรือนโดยรอบจะมีนอกจากตำหนักที่สมเด็จได้ประทับแล้วก็จะมีเรือนต่างๆด้วย
อืม อืมก็คือว่ามีลักษณะ เรือนต่างๆที่เป็นสมัยประวัติศาสตร์ให้
ครับ
ประชาชนนักศึกษาที่อยากจะเข้าไปค้นคว้าหาความรู้ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปกันได้นะครับแล้วในส่วนของผลจากการตอบรับจากนักศึกษานะครับในหลักสูตรของวิชานี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์ที่เข้าไปศึกษากันครับผม
ครับ ก็ถ้าเป็นการเรียนการสอนโดยประวัติศาสตร์ทั่วไป
ครับ อืม
นักศึกษาทั้งหลายจะบางคนชอบก็ชอบเลยทุกคนไม่ชอบก็เฉยๆ
ครับ อืม
แต่ ก็ ผู้สอนต้องทำหน้าที่
ครับ
ผมก็จะมีการดีไซน์การเรียนการสอนจะมีการสอนทฤษฎีในห้อง
อืม ฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์
อืม
แล้วก็พาออกไปอย่างที่ทำมาประมาณปีกว่านี่
อืม ครับ อืม
ผมก็พาเด็กไปตีกอล์ฟ
ครับผม
พาเขาไปไดกอล์ฟเขาก็จะชอบมาก
อืม
ผมพาไปชุดแรกชุดสองนี่ สอนมา2 ปีแล้ว
ครับ
พาปีนี้ไปเนี่ยทำให้ปีที่จบไปหรือยังไม่จบที่เขาไม่ได้เรียนผ่านไปแล้วซึ่งไม่ได้เรียนวิชาเนี่ยเขาก็อยากมาตีกันโอ้ร้องกันมากอยากมาตีอยากมาเล่น
อืม อืม ครับ อา
ตีกอล์ฟเราจะพาออกไปตีกอล์ฟพาไปไดกอล์ฟลอยน้ำ
อืม
ที่มหาวิทยาลัย
อืม
มีสนามไดด้วย
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะพาเขาเดินลงพื้นที่ไปดูสถานที่จริง
อืม อืม
เวลาเรียนเราดูสไลด์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นก็ไปดูสถานที่จริงเรือนข้างในเป็นยังไง
อืม
โดยรอบเป็นไงถ้าเป็นเราเราจะอยู่ได้ไหม
อืม
ในเรือนต่างๆมีความสำคัญยังไงเข้าไปดูว่าเรือนนี้โอ้ย
ครับ
ลักษณะยกตัวอย่างเช่นเรือน
อืม
แทบทุกเรือนน่ะด้านล่างอาจจะมีที่กักเก็บน้ำไว้ใช้
ครับๆอา
มันจะส่วนมากจะสร้างเป็นคล้ายๆว่าครึ่งตึกครึ่งอิฐส่วนมาก
ครับ
พื้นฐานเป็นอิฐข้างบนเป็นไม้สัก
อืม
แล้วด้านล่างก็จะเจาะ คว้านออกมาเป็นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้
อืม
ซึ่งบ้านโดยทั่วไปจะไม่ค่อยมีนะ
จะไม่ค่อยมีนะครับปกอืม
จะไม่ค่อยมีผมก็แปลกใจสมัยนั้นเขาคิดได้ยังไง
ใช่ครับ
แล้วก็จะกักเก็บน้ำไว้แทบทุกเรือนเลย
อืม แล้วอย่างงี้เขามีการในสร้างบ้านในลักษณะเนี้ยครับเขามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรไหมครับอาจารย์ทราบไหมครับ
คือถ้าต้องบอกว่าอันนี้เป็นแบบ การออกแบบครับเรื่องของการออกแบบเป็นบังกะโล
อาครับ อืม
แบบอังกฤษ
อืม
เขาออกแบบอังกฤษมาอังกฤษเขาสร้างแบบนี้ถ้าชาวจันทบุรีสมัยก่อนเนี่ยเขาจะสร้างบ้านแบบ
ครับ อืม
ยกสูง
อืม
น้ำท่วม
ครับ
สัตว์แมลง
อืม
แต่อันนี้คือเป็นแบบของบังกะโลแบบอังกฤษเลยเขาก็ยกมาอย่างนี้เลย
อืม ครับ
ซึ่งเราก็มองดูถ้ามีโอกาสไปชมก็จะเห็นว่า ห้องเล็กๆห้องประมาณ2
อืม
เมตร
ครับ
แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
อืม
ซึ่งผมแปลกใจกับนักศึกษาบอกนักศึกษาว่าถ้าเป็นสมัยก่อนบ้านไทยๆอ่ะ
ครับ
ห้องน้ำเนี่ยจะเดินออกไปประมาณสัก50 เมตร
ใช่ครับ
15 เมตร
อืม
แต่ย้อนกลับไปเขาสร้างเรือนนี้มาเนี่ยห้องน้ำอยู่ในตัว
อืม
เขาคิดได้ยังไง
ครับ
ว่าห้องน้ำในตัว สมัยก่อนคนไทยไม่มีห้องน้ำในตัว
ใช่ครับ
ก็เลยมองดูว่าเป็นอะไรที่ ทันสมัย
อืม
แล้วก็หน้าต่างนะ
ครับ
หน้าต่างรอบเลย
อืม
หน้าต่างนี่จะมีรอบเลยเย็นสบายไม่ต้องใช้แอร์เลยแบบ คือก็พูดง่ายๆว่าใช้หน้าต่างเยอะมาก
ครับผมแล้วอย่างท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะฮะอยากจะเข้าไปสัมผัสนะฮะกับ
โดยรอบ
ประวัติศาสตร์ของวังสวนบ้านแก้วตรงนี้ฮะคือเราเปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะครับผม
วันเวลาราชการเลยครับวันเวลาราชการเลยมีเจ้าหน้าที่
อา ครับ อืม
ถ้าเป็นคณะถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ walk in ถ้าเป็นคณะก็ต้องแจ้งมาจองมา
ครับ อืม
เราจะมีเตรียมเจ้าหน้าที่ให้
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะใช่ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ตลอดงาน
อืม อืมครับผมก็คือว่าก็สำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่สนใจอยากจะเข้าไปเรียนรู้ในด้านของประวัติศาสตร์ของวังสวนบ้านแก้วพระนางเจ้ารำไพพรรณีก็สามารถติดต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีโดยตรงได้เลยนะครับแต่อยากให้ทางอาจารย์นะครับได้พูด
ครับ ครับ
ในภาพรวมอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่สนใจที่อยากจะเข้าไปชมตรงนี้เราจะได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศและได้เข้าไปชมทัศนียภาพอะไรได้บ้างครับผมที่นี่
ในภาพรวมในการในภาพรวมการเที่ยวชม
อืม ครับ
พิพิธภัณฑ์วังสวนบ้านแก้ว
อืม ครับ
ตรงนี้ถ้าเราเป็น ส่วนมากจะเป็น เท่าที่เจอนะก็จะเป็นทางโรงเรียน
ครับ อืม
ต่างจังหวัดก็จะมากันเยอะมากมาเป็นคันรถ
อืม
เราก็เตรียมเจ้าหน้าที่ให้ แล้วก็พาเที่ยวชม ตำหนักใหญ่พระตำหนักใหญ่พระตำหนักดอนแค
อืม ครับ อืม
พระตำหนักน้อย
ครับ
เรือนเขียวเรือนเทาเรือนแดงเรือนต่างๆ
ครับอืมครับ อืม
สถานที่ต่างๆ
อืม
ต้นไม้มงคล ทั้ง5ต้น
ครับ
เราก็จะมีให้เห็นที่สำคัญที่สุดต้องแต่งกายให้เรียบร้อย
อืม อืมครับ
แค่นั้นเองครับเราขออย่างเดียวว่าแต่งกายให้เรียบร้อยถ้ามาเป็นหมู่คณะก็แจ้งเราก่อน
อืม ครับแล้วอย่างเช่นบางคณะบางกลุ่มเนี่ยคือทัศนียภาพคือมีความสวยงามอยากจะแต่งแบบว่าย้อนยุคไปทางประวัติศาสตร์แต่งชุดไทยอย่างงี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับทางมหาลัยก็
อืม
มีความยินดี
อืม
มีความยินดีบางสถานที่ปัจจุบันมหาวิทยาลัยก็เปิดกว้างนะ
ครับ
บางทีก็จะมี คู่แต่งงานนะครับก็มาใช้สถานที่ถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง
อืม อืม อืมครับ
ถ่ายภาพ
ครับ
บางท่านก็ อยากแต่งงานในวัง
อืม
ก็มาติดต่อ
อืม
แล้วก็จัดงาน
ครับ
ในวังแต่งงานในวัง
อืม ครับ
สถานที่พร้อมทุกอย่าง
อืมครับผม
สามารถใช้บริการได้
ครับผมอีกนิดนึงฮะสำหรับกิจกรรมแต่ละปีบริเวณพระนางเจ้ารำไพพรรณีหรือว่าวังสวนบ้านแก้วตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
แต่ละปีแต่ละปีนี่เรามีกิจกรรมหรืองานอะไรเกิดขึ้นบ้างครับตรงนี้
แต่ละปีแล้วแน่ๆก็คือเราจะมีการถ้าเป็นงานคล้ายวันพระราชสมภพก็
ฮะ ครับ
เราจะมีวางพันพุ่มก่อนแรกๆเรามีแค่นี้เองแล้วก็มีงานแค่คืน2คืนเต็มที่ครับเต็มที่คืนเดียว
ครับ อื ม อืม
2 ปีมา 2-3 ปีมานี่เราจัดงาน10
ครับ
วัน
อืมฮะ
10 วัน11 วัน 12 วัน
ครับ อืม
โดยเฉพาะปีนี้ก็จัดเยอะหน่อยเพราะว่าครบรอบ120
ครับ
ปี
อืม
เราจะจัดแบบนี้ทุกปี
ครับผม
มีทุกปีเลยครับ
มีทุกปีเลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงหลักสูตรวิชาประวัติศาสตร์ของวังสวนบ้านแก้วกับท่านผู้ชมหน่อยครับเผื่อ ลูกหลานของท่านที่ชมอยู่หรือว่าทุกท่านที่ชมอยู่อยากจะพาลูกหลานมาเรียนในด้านของประวัติศาสตร์ตรงนี้ครับเชิญครับ
ครับสำหรับ รายวิชาประวัติศาสตร์บางส่วนบ้านแก้ววิชานี้ก็อยากให้ชาวจันทบุรีหรือชาวจังหวัดใกล้เคียงที่มาเรียนหรือนักศึกษาก็ดีนะครับคณะอื่นๆก็ดีนะครับ
อืม
ที่ไม่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์บางส่วนบ้านแก้วเพราะมีบางคณะอาจจะไม่ได้เรียน
ครับ ครับ
นะครับด้วยหลักสูตรของตัวเอง
อืม อืม
ไม่ได้เรียนแต่บางคนก็ ใจด้วยความที่เป็นผู้สอนเนี่ยก็อยากให้ได้เรียนเพราะว่าเราเรียน ในพื้นที่วังของท่าน687ไร่
อืม
ในสมัยนั้น เราอยากให้ทราบว่าสถานที่แห่งนี้เมื่อเข้ามาเรียนแล้วเราต้องรู้จักเจ้าบ้าน เจ้าบ้านก็คือพระองค์
ครับ
พระองค์พระราชทานที่ดินแห่งนี้ให้จะได้รู้ว่าเดินผ่านไปผ่านมาผ่านเรือนผ่านตึกผ่านพระราชินยานุสาวรีย์ของพระองค์จะได้รู้ความเป็นไปเป็นมา พูดง่ายๆว่าบ้านเราเราต้องรู้
ครับ
บ้านเราเราต้องรู้อยากให้เข้ามาเรียนแล้วก็ลงเรียนกัน
ครับ
แล้วก็เรียนอย่างมีความสุขที่แน่ๆเราได้ทราบว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมีความสำคัญอย่างไร
อืม
สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีมีคุณูปการต่อชาวจันทบุรีชาวจังหวัดใกล้เคียงชาวต่อ ข้าราชการเจ้าหน้าที่นักศึกษาที่นี่อย่างไร
ครับ ครับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเรื่องราวนะครับประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับวันนี้เราก็ได้รู้ถึงเรื่องประวัติศาสตร์ลงลึกไปสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในด้านของประวัติศาสตร์นะครับก็สามารถไปชมนะครับแล้วก็ไปหาความรู้ได้เพิ่มเติมนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านอาจารย์ณัฐกิจนะฮะชัยอริยะเมธีนะครับท่านเป็นอาจารย์ผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์วังสวนบ้านแก้วจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ วันนี้รายการ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพวกผมพร้อมทีมงาน NBT ภาคกลางนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ